มาดาพี่อาโบ โอ้
ลุกขึ้นไปลุก โอ้ <laughs> ไหลลงมาหมด ต่อไปเป็นกีฬา
อยากลองใส่เพิ่มไหม
กีฬาเสาน้ำมันนะคะ เสาขึ้นเสาน้ำมันไปเอาตังค์500บนยอดนะคะ เราจะเพิ่มเงินแต่ละรอบไม่เท่ากันเนาะ บางรอบก็500บางรอบก็1,000นะคะ เดี๋ยวเราจะคอยดูกติกาคือกี่คนก็ได้นะคะ ขึ้นกี่คนก็ได้นะคะ คุณก็สามารถขึ้นไปเอาได้ แล้วก็ไปเอาเงินข้างบนเนาะ แบ่งกันนะคะ
ไม่ งานนั่งเจียเจ๊ น้อยอยู่หลังอะเจ๊ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มีเรื่องไงเธอ มีเรื่องไง จริงอะนะ มีเรื่องจริงไง โอ้ ฮะ ไอ้ยา เฮ้ย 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 ได้ ได้ไปมา ได้ไปมา โอ้ จริงละ จริงละ เอามา มา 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 ถือพระบิดานะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
อ้าว อ้าว
เฮ้ย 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 อาจินนะเว้ย อาจินนะเว้ย อาจินนะเว้ย
เผื่อเด็กตกอ่ะ เผื่อเด็กตก จะมีผู้ใหญ่คอยเป็นฐาน คอยรับน้องข้างล่างนะคะ
โอ้โห โอ้โห
จะมีผู้ใหญ่คอยรับน้องนะคะ
โอ้ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย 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 อาจินนะ อาจินนะ โอ้ ละตาอาจินเลยเจ้าเนาะ อาซัวเลี้ยงเลยเจ้า
ว้าว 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 ลีขึ้นไป ลีขึ้นไป ว้าว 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 เย้ ได้แล้ว
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
เก่ง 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 โอ้ เก่ง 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 เก่ง
บอลที่ยานเนี่ยปวดใจอ่ะเธอ อายุได้เลยแหละ
500 แรก 500 แรก
ฮัลโหล มีเฉพาะทดลองหอแต่เจ๊อยู่ตาแล้ว ทดลองหอแต่เจ๊
เอาจริงละ เอาจริงละ
ทดลองหอแต่เจ๊
โอเค แล้วเขาได้แล้ว แล้วเขาได้แล้ว
นี่คือทีมผู้ใหญ่นะคะ ทีมผู้ใหญ่นะคะทุกคน
Armyav tiv dav nga haw de, armyav tiv dav ya nga haw.
นี่คือทีมผู้ใหญ่นะคะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อ้าย อีกนิดเดียว ไม่ถึง ไม่ถึง
โอ้ย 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 Heudeuq noeqcaev nga de, noeqcaev nga de, shir nar shir daef nar daef laer, aqma aqda aqpiq aqbawr laer noeqcaev nae dav-aer nga teu.
ทุกคนข้างล่างก็ลุ้นนะคะ
Arlo lo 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 lo, arlo lo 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 lo, aqma aqda aqpiq aqbawr,
ลุกขึ้นไป ลุกขึ้นไป ลุกขึ้น
Arlo lo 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 lo.
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
สุดยอด สุดยอด Heupav ลองดู ทดลองดูเฉยๆ
ต่อไปนี่คือชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามนะ มีผ้าเป็นตัวช่วยด้วยนะคะ มีผ้าเป็นตัวช่วยนะ สามารถเช็ดน้ำมันและขึ้นไปได้นะคะ นี่คือชุดที่สามนะ
Arciv yawganr-a de pyaq de. Pyaq nar เรื่องการ Aqjeq,
ค่อยๆ ลูก ค่อยๆ
เรื่องการกระจายน้ำหนักนะครับ เรื่องกระจายน้ำหนัก
ไหลลงมาหมด ไหลลงมาหมด
ฮะ
อาจจะเป็นเด็กที่ขึ้นนะคะ คน แต่ว่าจะมีผู้ใหญ่รองรับอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะสูงมากนะคะ
Artawr uqduq jarkhanr siq laer nawq-aq laf maqbi jur paq-aer.
ไม่ได้ละ ถ้าดูเหมือนว่าจะไม่ไหวไม่ได้นะคะ เราจะไม่ให้ขึ้นนะคะ